กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะปิดบ้านแล้วนะคะ หลังจากวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็จะปิดแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าจะไม่เปิดให้แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพีวีแล้วก็ห้องฟรีนะคะ ก็จะไม่เปิดแล้วจะเปิดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวบอกบอกอีกทีหนึ่งนะคะ เนาะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมีหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า เม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ชอบนะคะ เจ็ดนะ เจ็ดกับสี่นะคะ ขอรูดไปที่ เจ็ดนะคะ ก็จะมี เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด รูดเท่านั้นนะคะ ถึงจะชนะนะพี่น้อง เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดเบิ้ล เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้า สำหรับตัวเลขนะคะ ที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ ก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะ เจ็ดห้าแล้วกันนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวเนาะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพาไปดูตัวเจาะกันนะ พี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับตัวเจาะสายวิ่งนะคะ ก็จะมี เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง แปด สำหรับเด่นนะคะ น้องสาวโซ่ให้เด่นเจ็ดนะคะ กับเด่นสี่ เจ็ดสี่ หนึ่งสี่นะคะตัวเดียวกัน สำหรับเด่นเจ็ดนะคะก็จะมีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดแปดเจ็ด สำหรับเด่นสี่นะคะก็จะมี สี่ศูนย์ตัวเดิมนะคะ สี่ห้า สี่เก้านะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็นสี่แปดนะคะ สามสอง ห้าเก้านะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น ห้าแปด เดี๋ยวน้องสาวสดเช็คก่อนแป๊บนึงโอ้ลืมหนึ่งศูนย์ได้ยังไงนะคะหนึ่งศูนย์ขอแถมแล้วกันนะคะชอบส่วนตัว เบิ้ลนะคะก็จะมีสองสอง สี่สี่ เจ็ดเจ็ดนะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมกลับนะถ้าใครชอบตรงๆก็จับตรงๆนะคำนวณไม่เจออยู่แล้วหก แต่ก็ให้ไปเผื่อนะคะ ตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่นะคะ สี่ห้า สี่ศูนย์ตัวเดิมนะหนึ่ง สอง สาม สี่คู่หนึ่งนะคะ ขอเป็น สามสองแล้วกันนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ <coughs> กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า